สวัสดีครับสวัสสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว RC ทุกคนนะครับวันนี้ เรามีลำมาทดสอบอีกหนึ่งลำครับตอนนี้จะเป็น ชื่อรุ่นของ ชื่อรุ่นที่เขาเรียกกันก็คือมิราดครับมิราด มิราดตัวนี้ปีก็ผมก็ลืมวัดครับไม่เคยได้สังเกตว่าเท่าไหร่ประมาณหกสิบครับ ใช้ชุดไฟเป็น สองสองหนึ่งเจ็ด สามพัน เค วี เลดคอนนะครับ speed สี่สิบห้า เอ speed สี่สิบห้า เอ ครับ speed เนี่ยผมเน้นเน้นย้ำให้ต่อสายไฟครับอย่าไปต่อสาย speed ครับเดี๋ยว speed จะ ทำงานหนักมีภาระเยอะครับ speed ต่อสายไฟไปหาหัวครับ บัณฑิตเจ็ตผมก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับ servo สองตัวครับใช้ระบบ mix เหมือนเดิมครับ นี่ มิราด วันนี้เราจะมาใช้ แบต สามพัน เป็นของไฮดิคอกครับแต่แบตก้อนนี้รู้สึกว่า รู้สึกว่าโดนไฟไหม้มาแล้วครับแบตเก่าบวมด้วยครับท้องด้วย <laughs> เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาเสียบแบตกันเลยนะครับ วิธีการ calibrate นะครับเปิดรีโมทนะครับ เร่งคันเร่งขึ้น เร่งคันเร่งขึ้น เสียบแบตครับ ฟังสัญญาณ สักสองครั้งครับ ถ้าเกินนี้เดี๋ยวจะเข้าหมดเอากระลง แล้วเราฟังปกติแหมปกติแล้วครับ นี่เป็นแบตสามพันนะครับเป็นมิราด ท่านใดเห็นรูปทรงแล้ว สวยงามถูกใจ สอบถามได้นะครับ มาแล้วครับเสียงมาแล้ว aileron เป็นไม้บันซ่านะครับฟินตั้งก็เป็นไม้บันซ่าครับเนี่ย aileron ไม้บันซ่าฟินตั้งไม้บันซ่านะครับ มิลาดครับมิลาด อ่า โอเคนะครับ ทดลองครับทดสอบทดสอบ ทดสอบความไว ทดสอบการร่อนครับ ทดสอบการออกตัวครับ นี่แบตไม่ร้อยนะครับแบตไม่ค่อยสด ดิ่งสูงครับ พ่วง สตอนเทิร์น โอ้โอ้เร็วเกินเร็วเกิน ยังยังยังไม่ยังไม่ชินครับยังไม่เข้ามือลำนี้ ยังกะน้ำหนักไม่ได้ครับลำ <laughs> อีกแล้ว เดี๋ยวลองรับครับจะลองรับแต่รู้สึกว่าการตัดอากาศตัดมาไวมากนะครับ การตัดอากาศตัดมาไว เราก็เลยกะน้ำหนักไม่ถูก โอ้โหผ่านครับเดี๋ยว เรามาลองวัดแบตกันดูนะครับท่านใดสนใจติดต่อได้ครับที่พรเมืองลบหรือ พี่พรครับในช่องทาง Facebook ครับพร เมืองลบ เป็นตัวของมิราดครับเดี๋ยวมาลองวัดแบตกันดูนะครับ อยู่ครับอัดไม่ค่อยได้พัก พี่เขาขายในช่องทาง Facebook นะครับขายมาหลายปีแล้วครับ น่าจะต่ำครับ ต่ำจริงๆด้วยครับเดี๋ยวก็ฟื้นครับถึงสิบ สิบจุดเก้านะครับฟื้นก็ประมาณสิบเอ็ดฝ่าครับ โอเคนะครับ